ใครที่กำลังเริ่มต้นวางแผนประกันชีวิตบ้างคะ มาฟังข้อมูลทางนี้ก่อนค่ะ ความคุ้มครองประกันชีวิตนะคะ มีทั้งหมด 4 ด้าน ด้านที่1นะคะ เป็นการสร้างกรอบความคุ้มครองนะคะ ในด้านของชีวิตหรือการจากไปของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าความเป็นเรื่องปกติของชีวิต ในเมื่อทุกคนต้องเจอนะคะ เราจะจากไปแบบไม่มีอะไรให้ครอบครัวเลย หรือเราจะฝากบริษัทประกันชีวิตนะคะ ดูแลครอบครัวแทนเรา ส่วนด้านที่2นะคะ จะเน้นเรื่องการรักษาพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทั่วไปโรคร้ายแรงหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ เราจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะคะ เพราะว่าส่วนนี้บริษัทจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เรานั่นเองค่ะ หรือสำหรับใครนะคะที่มีสวัสดิการอยู่ที่ทำงานอยู่แล้ว ก็อาจจะมองข้ามส่วนนี้ไปได้ ด้านที่3นะคะจะเป็นด้านโรคร้ายแรงและทุพพลภาพนะคะ จะเน้นเรื่องการชดเชยรายได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเจอโรคร้ายแรงหรือว่าทุพพลภาพ เมื่อเข้าเงื่อนไขตามเล่มกรมธรรม์นะคะ เราจะได้เงินก้อนจากบริษัท ซึ่งในช่วงที่เราป่วยนะคะ เราก็จะมีเงินก้อนสำรองไว้นะคะ และด้านสุดท้ายด้านเกษียณอายุสำหรับด้านนี้นะคะ ประกันจะเป็นตัวช่วยในการวางแผนเกษียณที่ว่าเราจะมีเงินไว้ใช้หลังเกษียณถือได้ว่าประกันนะคะเป็นตัวช่วยในการบริหารจัดการการเงินนะคะ และการสร้างวินัยในการออมเงินนั่นเอง ไว้คลิปหน้าจะมาเจาะลึกแต่ละด้านให้ฟังนะคะ ประกันชีวิตไม่ใช่แค่ความตุ้ย แต่มันคือการวางแผนชีวิตทั้งระบบค่ะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมานะคะ